สวัสดีพี่น้องพบไปมาสมุทรทุกคน พบกับช่องบ่าวยมสะหวันสีทองอีกแล้วพี่น้อง
ไปลอยกระทงไป
ไปพี่น้องมือเท่า ไปลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ ไป ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่า มันนี้สิเป็นอะไรพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้องไปตอนนี้เราก็ยืนรอรถอยู่พี่น้อง รถจะพันมา อันนี้บรรยากาศช่วงรอรถพี่น้อง รถจะพันมาเลยพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปเดินรถรถมาพอดีเลย
นั่งหมดก็หมดเลย
ขึ้นเลยมาดิ ไปพี่น้องไหม ขึ้นเลยมาดิ ไปเบิดเลยพี่น้อง เอ้ย
เต็มลงยงขึ้น นั่ง
เต็มสามล้อเลยพี่น้อง ไปเลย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 
เออเราไปส่งคนมาแล้วเหรอท้าแปะมัน ท้าแปะ แต่ยาก
เออ เอา ช่วยไปอุดหนุนร้านกาแฟวัดแก้วฟ้าหน่อย ไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับแต่กลางคืนเนี่ยกินกินกาแฟวัดแก้วฟ้านอนหลับทุกคนเนี่ย
นี่คือบรรยากาศข้างในเนาะ
นอนหลับลองไปชิมดูดิลองไปชิม
ตอนนี้เฮาสิลงไปลอยกระทงเลยพี่น้องไป
อร่อยจัง อร่อยจังกาแฟวัดแก้วฟ้าจุฬามณีเออรสชาติอร่อยอร่อยไปชิมกันไปชิมกันอาพี่น้องญาติโยมสาธุชนคนใจบุญมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมด้วยช่วยกันจะต่อยอดต่อแบงค์แข่งบุญต่อทุนต่อวาสนาโชคดีมีวาสนาบุญมาวาสนาส่งเอาต่อให้เป็นสายโยงสายใยสายสวรรค์เอายาวไปเลยชีวิตเราจะได้ยืนยาวพี่น้องชีวิตเราจะสดใสโชติช่วงชัชวาลก็เรามาเติมน้ำมันตะเกียงเอามากันแล้วสุขภาพแข็งแรงเราก็มามุงหลังคากระเบื้องพี่น้องจ๋า
ไปเลยพี่น้อง คนหลายๆพี่น้องไป ตอนนี้เราใกล้สิลงแคมฝั่งแล้ว
มามุงหลังคากระเบื้องเครื่องมุงมุงแผ่นเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเพลิงหมาเหงียนสองแผ่นเขาเรียกว่าหน้าจั่วถ้ามุงจะไม่รั่วเขาบอกให้มุงเก้าแผ่นจะทำบุญลงศพผู้ยากไร้เขาบอกคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
ตอนนี้เราสิลอยกระทงเดี๋ยว อธิษฐานยังไงพี่น้อง
เราซื้อเขาเราได้บุญอาเปียวแวะกันมาทำบุญลงศพพุทธังกวักธรรมังกวักสังฆังกวัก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 
ตอนนี้สิลอยกระทงเดี๋ยวพี่น้อง นี่ทีมงานเนาะทีมงานเอา ไป แต่ขี่ลงลอยได้เลยบ่คนหลายขนาดพี่น้องเต็มเลย
กวักน้ำเข้ามาเต็มนากวักปลาเข้ามาเต็มหนองกวักเงินกวักทองกวักพี่น้อ
อธิษฐานก่อนดิ
งเอาแวะทำที่บาช่วยกัน
ตอนนี้ฮอดแคมป์น้ำแล้วเนาะที่ได้ลงลอยกระทง
ช่วยกันช่วยกันไอ้หนู ช่วยกันวันนี้มุงด้วยมือของเราเองเลยนะได้มุงด้วยมือของเราเองกับเบื้องเออนั่นแหละโอ้ชื่นใจยังไงหนอ
ตอนนี้คนกำลังลงหลายหลาย กำลังทยอยกันลงมาพี่น้อง
ชื่นใจชื่นใจเออวันนี้
คือแม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำจะได้ไม่รั่ว
แม่น้ำเจ้าพระยา
ลงมาถึงตัวรั่วมาถึงหลวงพ่อ ช่วยหลวงพ่อกันไอ้หนอช่วยกันอธิษฐานวันนี้สุขภาพแข็งแรงนะขอให้สุขภาพแข็งแรงจะได้เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดเป็นเจ้าคนนายคนนะไอ้หนู
บรรยากาศเต็มเลย
เขาบอกว่าเป็นเกาะแก้วเวลาร้อนก็ไม่ร้อนเวลาหนาวก็ไม่หนาวแดดมันส่องลงมาก็ไม่ทิ่มตาเพราะเลยมีฟ้าก็คนใจบุญนะสิมาต่อพระป่าลอยฟ้ามามัดจงมามามัดจงมีใครอยากเป็นเศรษฐีแน่เข้าไปเข้าไปเออต่อเงินเนี่ยเขาบอกจะได้เงินต่อเงินจะได้มีเงินเต็มกระเป๋านะต่อเข้าวงแล้วเนี่ยนะจะได้ได้บุญด้วยเออแต่แต่ต่อให้เป็นสายโยงสายใย
จักสิลงได้หรือบ่พี่น้องคนหลายหลาย คนเริ่มทยอยลงมาพี่น้อง ทยอยต่อ
ตาต่อบ้านเขาบอกให้ต่อเสาสูงสูงจะต่อยุงเขาบอกให้ต่อสาธุโอ้โหชื่นใจจังเลยชื่นใจเห็นแบงค์ลอยสีแดงเนี่ยดูแล้วแรงศรัทธาเห็นเขียวเขียวมาเนี่ยมันเหนียวซับจริงๆเลย
หลายหลาย
อ่ะคุณพี่สาวโอ้โหใส่เสื้อเขียวเหนียวซับมาเลยเออ เออ เอา ช่วยไปอุดหนุนร้านกาแฟวัดแก้วฟ้าหน่อย ไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับแต่กลางคืนเนี่ยกินกินกาแฟวัดแก้วฟ้านอนหลับทุกคนแหละ
นี่คือบรรยากาศข้างในเนาะ
นอนหลับลองไปชิมดูดิลองไปชิม
ตอนนี้เราสิลงไปลอยกระทงเลยพี่น้องไป
อร่อยจัง อร่อยจังกาแฟวัดแก้วฟ้าจุฬามณี
ไปเลยพี่น้อง
เออ รสชาติอร่
คนหลายหลายพี่น้องไป
อยอร่อยไปชิมกันไปชิมกันอาพี่น้องญาติโยมสาธุชนคนใจบุญมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมด้วยช่วยกันจะต่อยอดต่อแบงค์แข่งบุญต่อทุนต่อวาสนาโชคดีมีวาสนาบุญมาวาสนาส่งเอาต่อให้เป็นสายโยงสายใยสายสวรรค์เอายาวไปเลยชีวิตเราจะได้ยืนยาวพี่น้องชีวิตเราจะสดใสโชติช่วงชัชวาลก็เมามาเติมน้ำมันตะเกียงเอามากันแล้วสุขภาพแข็งแรงเราก็มามุงหลังคากระเบื้องพี่น้องจ๋า
ตอนนี้เราใกล้สิลงแคมฝั่งแล้วพี่น้อง
มามุงหลังคากระเบื้องเครื่องมุงมุงแผ่นเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเพิงหมาเหงียนสองแผ่นเขาเรียกว่านาจั่วถ้ามุงจะไม่รั่วเขาบอกให้มุงเก้าแผ่นจะทำบุญลงศพผู้ยากไร้เขาบอกคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
ตอนนี้เราสิลอยกระทงเดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานกันพี่น้อง
เราซื้อเขาเราได้บุญอาเตียวแวะกันมาทำบุญลงศพพุทธังขวักธรรมังขวักสังฆังขวักขวักวักกวักกวัก
ตอนนี้สิลอยกระทงเลยพี่น้อง นี่คือทีมงานเนาะทีมงานเรา ไป แต่ขี่ลงลอยได้เลยบ่แต่คนหลายขนาด
กวักน้ำเข้ามาเต็มนากวักปลาเข้ามาเต็มหนองกวักเงินกวักทองกวักพี่น้อ
เต็มเลย อธิษฐานก่อนดิ
งอ้าวแวะทำบุญมาช่วยกัน
ตอนนี้ฮอดแคมน้ำแล้วเนาะที่จะลงลอยกระทง
ช่วยกันช่วยกันไอ้หนู ช่วยกันวันนี้มุงด้วยมือของเราเองเลยนะได้มุงด้วยมือของเราเองกับเบื้องเออนั่นแหละโอ้ชื่นใจยังไงหนอ
ตอนนี้คนกำลังลงหลายหลาย กำลังทยอยกันลงมาพี่น้อง
ชื่นใจชื่นใจเออวันนี้
คือแม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำจะได้ไม่รั่ว
แม่น้ำเจ้าพระยา
ลงมาถึงตัวรั่วมาถึงหลวงพ่อ ช่วยหลวงพ่อกันไอ้หนอช่วยกันอธิษฐานวันนี้สุขภาพแข็งแรงนะขอให้สุขภาพแข็งแรงจะได้เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดเป็นเจ้าคนนายคนไอ้หนูเขาบอกว่าเป็นเกาะแก้วเวลาร้อนก็ไม่ร้อนเวลาหนาวก็ไม่หนาวแดดมันส่องลงมาก็ไม่ทิ่มตาเพราะเลยมีฟ้าก็คนใจบุญนะที่มาต่อพระป่าลอยฟ้ามามัดจงมามามัดจงมีใครอยากเป็นเศรษฐีแน่เข้าไปเข้าไปเออต่อเงินเนี่ยเขาบอกจะได้เงินต่อเงินจะได้มีเงินเต็มกระเป๋านะต่อเข้าวงแล้วเนี่ยนะจะได้ได้บุญด้วยเออแต่แต่ต่อให้เป็นสายโยงสายใย
บรรยากาศเต็มเลยเนาะ จากสีลงได้หรือบ่พี่น้องคนหลายหลาย คนเริ่มทยอยลงมาพี่น้อง ทยอยลง
มาต่อบ้านเขาบอกให้ต่อเสาสูงสูงจะต่อยุงเขาบอกให้ต่อ ถูกโอ้โหชื่นใจจังเลยชื่นใจเห็นแบงค์ลอยสีแดงเนี่ยดูแล้วแรงศรัทธาเห็นเขียวเขียวมาเนี่ยมันเหนียวซับจริงๆเลย
หลายหลาย
อ่ะคุณพี่สาวโอ้โหใส่เสื้อเขียวเหนียวซับมาเลยเออ